มีน้องๆถามมาว่าการเป็น full time trader เนี่ยต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเป็น full time trader ได้ นะครับสิ่งที่ผมตอบไปก็คือการเป็น full time trader นะฮะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับการเป็น full time trader หรือการได้เงินจากการเทรดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนมีค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่ง 2-3 แสนนะครับการเป็น full time trader ของเขานะครับเขาก็ต้องทำเงินให้มากกว่า 2-3 แสนมากกว่ารายจ่ายที่เขามีนะครับอาจจะต้องเป็น 2 เท่าของรายจ่ายที่เขามี 2 หรือ 3 เท่านะครับบางคนไม่มีรายจ่ายอะไรเลยนะครับอยู่ตัวคนเดียวนะครับ ใช้จ่ายเดือนละหมื่นนะครับการเป็น full time trader ของเขาอาจจะใช้เดือนละ 20,000 30,000 ก็ถือว่าเป็น full time trader ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเป็น full time trader หรือการได้เงินจากการเป็น full time แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้การเป็น full time ไม่จำเป็นต้อง ที่จะต้องออกจากงานประจำมาเป็น full time trader นะครับการที่เรามีงานประจำทำอยู่นะครับก็สามารถเป็น full time trader ได้นะครับ full time trader ก็คือการใช้เงินจากการเทรดนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเทรดแล้วเรามีเงินจากการเทรดมาใช้จ่าย โดยที่เราไม่ยุ่งกับเงินเดือนของเรานะครับเงินเดือนของเราอาจจะเป็นเงินที่เก็บไปเลยก็ได้นะครับเราใช้เงินจากการเทรดอย่างเดียวก็ได้นะครับก็กลายเป็น full time trader ได้นะครับเพราะฉะนั้นในนิยามของ full time trader ไม่จำเป็นว่าต้องลาออกจากงานประจำเพื่อมาเป็น full time นะครับเพราะว่าการเป็น full time เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกดดันนะครับเพราะมันไม่มีรายรับด้านหลังนะครับมันต้องใช้เงินจากการเทรดโดยเฉพาะนะครับ แต่ละคนมีรายรับหรือมีรายจ่ายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น การเป็น full time รายรับหรือรายจ่ายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปวิเคราะห์ดูนะฮะว่า รายรับรายจ่ายเรามีเท่าไหร่นะครับหรือใครที่อยากเป็น full time จริงๆนะครับลองคิดอย่างนี้นะฮะว่าเราพร้อมที่จะเป็น full time จริงๆได้หรือเปล่านะครับการเป็น full time นะครับต้องทำกำไรจากการเทรดในแต่ละเดือนให้ได้ 2-3 เท่าของรายจ่ายณปัจจุบันนะครับสมมุติรายจ่ายปัจจุบันเราอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับในแต่ละเดือนนะครับเราต้องทำกำไรจากการเทรด 20,000 ถึง 30,000 อย่างต่ำนะครับแล้วทำกำไรต่อเนื่องนะฮะใน 1 ปีเนี่ยนะครับควรจะทำกำไรต่อเนื่อง 8-9 เดือนนะครับนะแล้วก็ขาดทุนอาจจะ 1-2 เดือนหรือ 3-4 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นลองวิเคราะห์ดูนะฮะว่าการเป็น full time trader ของเราเป็นแบบไหน เราอยากจะลาออกมาเป็น full time หรือเปล่า หรือเราอยากจะทำงานประจำไปด้วย แล้วก็เป็น full time ฝึกหัดไปด้วยนะครับลองวิเคราะห์ตัวเองดูนะครับเพราะว่าการเป็น full time จริงๆกดดันกว่าที่ พวกคุณคิดเยอะนะครับฉะนั้นขอให้โชคดีกับการเทรดนะครับผม สวัสดีครับ